โอ้ย มาเงินมางอหลายแท้เนาะ ไปใดเนาะเงินนี่เนาะ โอ้ยเนาะ ก็คือกลิ้งคอกลอกมานี่ คือมาหายากหาซาคักแท้ โอ้ยเนาะ เนาะ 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 ก็คือกลิ้งคุลุยบึบเข้ามานี่นี่
แม่นหยังอะ ฮะ เอาเจ๊
เอ้า
เจ๊ เจ้าเฮ็ดหยัง
ข่อยหาเงินข่อย เงินข่อยเสีย เงินข่อยหล่น เงินข่อยเสีย 10 บาท
เฮ็ดเงินเสีย
แม่น
เฮ็ดเสียจักบาทล่ะ
10 บาท ก็ยังว่า 10 บาท ข่อยมีเงิน 1,000 มีเงินพันกับอีก 10 บาท ข่อย
เสียซ้ำ
จกกระเป๋าขึ้นจังเสีย เงินเหรียญล่ะ กุลุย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 
ตัวสิหาได้ยายเอ้ย เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์
ก็จังว่านั่นตัว
โอ้ ไปเฮ็ดแนวใด
ข่อยหาจนเมื่อยแล้ว ข่อยหาจนหญ้ามุ่นเอเล่แล้วนะหมู่เนี่ย
เสียอยู่บ่เด้อ โอ้ย มุ่นเอเล่เลย
พ่อใหญ่
หือ
เจ้าว่างบ่
ไม่หยัง
หาซอยข่อยเนี่ย ข่อยหาแต่โดนแล้วแหม
มีเวียกมีงานไหม นี่มาใส่กันจังได๋ ข่อยบ่ใช่เป็นผัวเจ้า เออ
เอาสิซะไป
แม่นหยัง
ข่อยจ้าง 100 ข่อยจ้าง 100
100
เออ หาซอยข่อยเนี่ย
โอ้ เสียเวลา ไปเฮ็ดนำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
โอ้ยเนาะ
หาไปโลด หาไปโลด หาเอาเองเลย
พ่อใหญ่
แม่นหยัง
เจ้ารู้บ่
แม่นหยัง
เงิน 10 บาทเนี่ยมันมีคุณค่ากับข่อยมากเด้
ก็จังซั่นแหละ
เจ้ารู้บ่ ว่ากว่าข่อยสิหาเงิน 10 บาทได้ ข่อยใช้เวลาเป็นมื้อพุ้นเด้ ข่อยบ่ได้หาได้ง่ายๆเด้เงิน 10 บาทเนี่ย ซั่วข่อยสิมีเงิน 10 บาท
มาถือเนี่ย ก็หาต่อไป
ฮะ
หาต่อไป หาให้มันได้
ซอยข่อยหาเนี่ยเป็นหยัง ได้บ่
โอ้ย ข่อยมีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่
พ่อใหญ่
แม่นหยัง
ข่อยจ้าง 200 เอาบ่ หาซอยข่อยเนี่ย 100 บ่เอา 200 ก็ได้มะ หาซอยข่อยเนี่ย
200 มันสิก้มได้ยืนเบิ่งหั่นเนาะ 200 อะ
500 ซะไป
500 ก็สิ
ข่อยหาโดนแล้วแหม ข่อยเมื่อยแล้วแหม
โยโย่จังซี่เนาะ โอ้ย หาเองโลดยาย หาให้เจอ
ข่อยก็หาแต่โดนแล้ว จนข่อยปวดขาเบิดแล้วเนี่ย
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข่อย หาเองโลด
โอ้ยเนาะ
ไปก่อนเด้อ
โอ้ย พ่อใหญ่ เอาซะไปซั่น ทุ่มสุดตัวเพื่อเงิน 10 บาท จ้างไปเลย 1,000
1,000
เออ เอา มาหาซอยข่อยแน่เนี่ย มันกลิ้งเข้ามาในนี่ล่ะ
คุยกันได้อยู่แบบนี้
กลิ้งเข้ามาในมื้อนี่ล่ะ หาซอยข่อยแน่ หาซอยกัน
เอาหลบเบิ่ง ข่อยสิหาซอย
ฮะ
หลบเบิ่ง ข่อยสิหาซอย
เอา ซั่นนะ เอา หาซอยข่อย
เอ้า แน่ นี่เด้ เนี่ย โอ้ หาแบบใด
โอ้ย ขอบคุณนะพ่อใหญ่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
บ่เป็นหยัง
โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลาย ข่อยได้เงิน 10 บาทข่อยคืน ข่อยดีใจหลายพ่อใหญ่ โอ้ย เจ้ารู้บ่ว่าข่อยหาอยู่เบิดมื้อ
เก็บไว้ดีๆ
ข่อยจะได้ 10 บาทนะ
เก็บไว้ดีๆ
โอ้ย เป็นหยังบุญยังคุณข่อยเด้อ เป็นหยังบุญยังคุณข่อยเด้อ ข่อยหาเงิน 10 บาทพอแล้ว โอ้ย พ่อใหญ่ คันบ่ได้เจ้านี่ หาบ่เห็นเลยเด้เงิน 10 บาทนี่ เจ้าเชื่อบ่ เออ ข่อยหาแต่โดนอีหยัง เจ้าคือหาง่ายหาดายแท้
ฮะ เอ้ย ได้แล้วก็ดีใจนำเด้อ ข่อยไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ข่อยสิไปแล้วเด้
ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่
เออ บ่เป็นหยัง มื้อหน้าก็เฮ็ดเหี่ยอีกเด้อ เดี๋ยวข่อยมาหาซอย
โอ้ย บ่เฮ็ดเหี่ยหรอก ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ ขอบคุณเด้อ โอ้ย ดีใจ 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 ดีใจ